เป็นไง โฉบเฉี่ยวทุกสายตา ทำสีมาให้ใหม่แล้วกับคันนี้นะครับ สีน้ำเงินฉ่ำๆน้ำเงินแก้วอย่างเงี้ย ตัวจริงโคตรหล่อ สีจริงโคตรหล่อ อยากให้มาดูเองนะครับ กับตัวนี้ตัว Mazda 3ครับ ปี 2012 ด้วยนะ เครื่อง 2.0 ด้วย แถมเป็นตัวท็อปซันรูฟด้วยนะมาดูใกล้ๆเลยนะครับ คันนี้นะครับ สภาพดีเลยมาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วนะ นี่ล้อแม็กเดิมจากโรงงานด้วยนะครับผมนี่ไฟเลี้ยวอยู่กระจกมองข้างมีเครื่องศาสตร์นี่อย่าลืมตรงนี้นี่ครับ มาท็อปจริง ๆ เลยกับเจ้าตัวนี้นะ ด้านหลังก็ กว้างขวางนะขนสัมภาระได้เรียบร้อยเลยดูภายในกันดีกว่าไป ภายในสภาพสวยมากนะกระจกไฟฟ้า4บานออโต้บานคนขับนะครับผมเลขไมล์ได้มาที่ 130,000 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมเดี๋ยวข้างบันไดเบาะหนังสีดำเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ นี่ตอนหลังก็กว้างขวางเช่นกันนะ ไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะ สำหรับคนที่ชอบความโดดเด่นนี่ต้องคันนี้เลยนะครับผมสีน้ำเงินขนาดนี้ ห้องเครื่องใหม่กริบนะครับ เครื่องนิ่งเดินเงียบสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเปิดราคาให้เลยนะสำหรับเจ้าตัว Mazda 3 2.0 นะครับ 2012 นะครับ ราคาอยู่ที่ 209,000 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะผ่อน 6 ปีนะครับ อยู่ที่ประมาณ 4,900 นะ ประมาณ 4,900 ได้นะครับ สนใจนะติดต่อเข้ามานะครับเอาไปเลยครับผม